วันนี้มีให้ดูหนึ่งตัว เป็นยี่ห้อ Silver Max นะครับ ชื่อเนียงกับน้ำมันเครื่องนะ ข้างในก็จะเป็นป้ายสีเงิน Silver Max ดับเบิลยู สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จากข้อมูลนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ มันไม่ค่อยมีข้อมูล มันจะอาจจะเป็นกีตาร์ที่สร้างขึ้นมาขายเฉพาะที่นะครับ ไม่ได้แบบว่าแพร่หลายทั่วประเทศหรือว่าอะไรแบบนั้นนะ อ่า เท่าที่หาข้อมูลนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเห็นบ้างนะครับ Silver Max เนี่ยเห็นบ้าง แต่ว่ามันจะเป็น เท่าที่ผมดูซีรีส์เนี้ยจะเป็น สามห้าศูนย์ นี่แหละ เป็นตัวที่สูงที่สุดแล้วนะครับ อ่า เท่าที่ดูมานะ ข้อมูลน้อยครับ แต่ว่าเป็นยุค เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาก็จะเป็นเงี้ย ตรงหัวก็จะเป็น Silver Max นะครับ ซึ่งมันก็มันไม่ได้เป็นแบบสติกเกอร์แปะนะ มันเป็นฝังข้างใน ก็ inlay ก็จะเป็นรูป อ่า อ่า สี่เหลี่ยมดอกไม้แบบนี้ครับ สี่เหลี่ยมแฉกๆนะ ข้างหน้าก็ยังดูสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบสามชิ้นที่มัน อ่า มีลายค่อนข้างแบบว่าแดงๆนะครับ คอก็ยังไม่มีร่องรอยอะไร แต่ลูกบิดอาจจะเป็นโกโตะนะครับ เป็นโกโตะรุ่นสมัยนั้นเลย ยังลื่นอยู่นะครับ ลูกบิดยังลื่นอยู่ แล้วก็สภาพก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวที่มันไม่ค่อยเจออะไรเงี้ย ก็จะเอามาเก็บไว้นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ สำหรับ สามห้าศูนย์ รูปร่างทั่วไปก็เนี่ยครับ ประมาณที่เห็นนี่แหละ โอเค ลองฟังเสียงครับอืมอืม ใสดีนะครับ เออถือว่าผมว่าให้เสียงที่ดีเลยนะสำหรับผมนะ เออเป็นเสียงที่ดีมันมันมันก็ใสกังวานเหมือน มันก็ไม่ได้เป็นความเชื่อนะ มันเป็นกีตาร์ที่มันเป็น รุ่นเก่าจริงๆอ่ะพอเราจับขึ้นมามันก็จะมีความใสกังวานที่มันให้มากกว่ากีตาร์ราคาระดับเดียวกันของสมัยใหม่อะนะ อืม ผมก็เลยมองถึง เรื่องความคุ้มค่านั่นแหละอ่าความคุ้มค่าของแต่ละคนก็มันก็แตกต่างกันนะเนาะ อ่าอยู่ที่คุ้มค่าแบบไหนอย่างของผมตัวเนี้ยคุ้มค่าแบบไหนใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีนะครับอ่าสำหรับผมมันไม่ค่อยมีผมก็เลยอยากจะ อยากจะมีสักตัวเท่านั้นแหละ แล้วก็ด้วยรูปร่างหน้าตาลักษณะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมยอมรับได้นะครับว่ามัน ว่ามันสวยงามแล้วก็เสียงที่มันให้เนี่ยถือว่าเอาไปเล่นได้เลยนะครับไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า เสียงมันไม่ดีหรือว่าคุณภาพของที่เอามาใช้มันไม่ดีอะไรเงี้ย คือผมก็มองว่าเนี่ยมันเป็นโกโตะแล้วก็เป็นรุ่นที่สูงของ สูงของอ่ารุ่นมันอะนะ อ่าแล้วก็ลำดับเสียงมันก็ ใช้ได้ ส่วนตัวอื่นอ่ะ มันก็ต้องมีการปรับเซตนะครับให้มันเป็นไปตามที่เราเล่นเพราะว่ามามาจากญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยใช้เป็นกระดูกนะ อ่าชอบใช้เป็นพลาสติกแล้วก็ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะต่ำนะครับฝั่งเนี้ยต่ำ ฝั่งหลังเนี่ยจะสูงอ่าผมผมแปลกใจว่าทำไมเขาชอบทำแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอ่ะเกี่ยวกับโครงสร้างนะบางตัวนี่เป็นแบบชอบมาให้สูงอ่ะให้ข้างหลังมันสูงหรือเขาอยากได้เสียงที่มันโป่งขึ้นหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็ให้มากพออยู่แล้วนะสำหรับผม คือมันก็ต้องมีการปรับเซตปรับอะไรเงี้ยเอาอย่างที่เราชอบนะ ผมโดยทั่วไปผมคิดว่ากีตาร์เนี่ยมันถ้าอยากให้มันเนียนหรือว่าอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันจะต้องมีการปรับเซตอยู่เรื่อยๆแหละ อ่าเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนโน่นนี่นี่นั่นมันมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าคนไม่ซีเรียสมากเล่นได้ก็ มันก็เล่นสภาพเดิมอ่ะไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากอะไรเงี้ย มีคนถามผมบ่อยเรื่องความคุ้มค่านะว่า มันแบบไหนก็ต้องมองว่าเราต้องการแบบไหนอะถึงความคุ้มค่ามันอะนะ ถ้าเราถ้าจะเอาเฉพาะเรื่องเสียงผมว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับกีตาร์เก่านะ เพราะมันให้เสียงที่ดีมากๆซึ่ง ด้วยด้วยไม้ด้วยด้วยวัสดุที่เขาใช้ทำเมื่อก่อนอะ เราซื้อได้ในราคาเนี้ยผมถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าถ้าวัสดุแบบแบบนั้นน่ะถ้าซื้อในกีตาร์ใหม่สมัยเนี้ยมันจะราคาสูงค่อนข้างสูงมากนะเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็ในราคาเทียบกันนะสมมุติว่าซื้อกีตาร์เก่า อ่าตัวละ อย่าง เอฟ สามศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยตัวละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับไม่ใช่สาม ไม่ใช่สามหนึ่งศูนย์นะ เออมันราคา เอฟ สามหนึ่งศูนย์ น่ะมันอาจจะราคา ห้าพัน กว่าบาทแล้วใช่ไหม แต่ถ้าซื้อ พวกป้ายส้มที่ราคาเท่ากันเอามาวัดกันดูได้นะครับ แล้วก็มองไปถึงสำหรับผมมองไปถึงว่าความแข็งแรงในอนาคตอย่างเงี้ยความแข็งแกร่งของ ร่างกายที่มันมีมาให้อะไรเงี้ยเออ แต่ก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บอกว่ามันถูกมันผิดแหละคืออยู่ที่คนชอบแต่ผมมาไปชอบของเก่าเอางี้ดีกว่า เออก็เลยจะบอกเขาประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่ถามแต่แต่ก็มีหลายคนที่เขาชอบที่มันเนี้ยบๆอะไรเงี้ย ของเก่ามันมีแน่นอนครับมันมีความ อ่ามันมีความ นิดๆหน่อยๆที่มันมีอ่ามันไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็ต้องมีร่องมีรอยมีสภาพการเล่นนะกีตาร์มัน ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วอ่ะ คืออีกอย่างนึงเขาซื้อมาเล่นก่อนหน้าเราแล้วนะครับเราซื้อมือสองมาเนี่ยถ้าเกิดว่าซีเรียสเรื่องนั้นก็จะลำบากหน่อย นะ ส่วนผมก็คิดว่าเอาจนมันแบบยับเก่าๆอะไรเงี้ยผมก็รับได้นะอ่าด้วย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 เสียงที่มันให้มาเนี่ยผม ถือว่ามีความสุขได้อะไรเงี้ย เสียงมันก็ใส่ดีนะครับ อันนี้สายที่เขาติดมาให้ใหม่อาจจะมีความสนิมอะไรบ้างมันขาดขาดขาดบ้างนะ เอาโอเคเลยทีนี้ มันมันให้ความ ความกังวานที่มากกว่าเหมือนมันมีเนื้อมันมีมิติมากกว่าอะไรเงี้ย บางครั้งอ่ะ เราไม่มีเงินไปซื้อแบบว่าตัว ที่ราคามันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเสียงมัน แบบนี้แหละ อยากได้เสียงแบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอมาเจอตัวเก่าที่มันเฮ้ยให้เสียงแบบนั้นได้ เราก็รู้สึกว่าประทับใจอะนะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันคือมันไม่ผลิตแล้ว มันไม่ผลิตแล้ว อ่า จะหาซื้อเนี่ย มันไม่ได้ว่า มีเงินแล้วจะไปหาซื้อได้เลยนะครับ ของพวกเนี้ย อ่ามันก็ต้องมีของด้วยอ่ะ ถึงจะมีเงินถึงจะไปซื้อได้เนาะ บางทีมันก็อยากได้แต่ว่ามันไม่มีของอ่ะทำไงได้ อ่า มันก็เป็นประมาณนั้น แต่บางคนอาจจะไม่ได้เข้าถึงว่า เอากูก็ไปซื้อตัวใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย มันมันคนละ feel กันนะ เหมือน เหมือนคนสะสมของอย่างอื่นแหละของสะสมทุกอย่างเนาะ มันก็เป็น อ่า เป็นความชอบ เป็นความชอบเฉพาะตัวอะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้มาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อ มาให้ดูกีตาร์ตัวนี้นะ Silver Max นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ แทบจะไม่เห็นเลยแหละ เออ แล้วตัวเนี้ยผมพยายามหาตัวที่มันสูงกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเจอเนี่ยผมก็จะเอามา ผมบอกเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าชอบนะครับ เออ ถ้าใครชอบอย่างผมก็มาแย่งผมได้นะ ก็ อ่า อาจจะพิมพ์แล้วก็ใส่ราคามาเลยก็ได้นะพี่ เออ อยากได้ราคาเท่านี้อะไรเงี้ย อืม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้